นำกันเด้อ
แป้นแผ่นแรกจนหอดแป้นแผ่นสุดท้ายมับ โอ้ เง่าไว้
บ่เป็นหยังดอก
ส่งมันหาดไว้
โอ้ยมันหันใจบ่ออกไปสู
สมัยตะกี้จักโลน้ำหนัก
สมัยเด็กกี้เนี่ยก็ ประมาณ58
เดียวนี่เด้
63
โอ้ มันพ่อดอกเนาะ
คันบ่เป็นเพื่อเราฟ้าปีนบ่นุ่งได้ส่งตัวเนี่ย
สุดยอดไอ้สุดยอด ขอบคุณหลายๆครับ
เออนุซาโทรหาพี่น้องบอกว่า ไอ้ สุดล่ำสุดนี่เจ้านี่มีบ่เหลือบ่ บ่แม่นว่าไปซื้อมาแต่หมองอื่นไหน เสื้อตัวนี้กับกางเกงตัวนี้คักคักแน่ๆเลย
ตัวในซีดีแม่ไป
ตัวนี้สิดีเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกง
สุดยอดสุดยอด
พ่อเออนุซาโทรมาก็เลยโทรไปถามแม่ แม่กางเกงกับเสื้อตัวนั้น กางเกงขาบานสีขาวกับเสื้อสีชมพูผมเหลือบ่
อีแม่บ้างเนี่ย
อีแม่ละว่า เหลือแม่เก็บไว้อย่างดี
นี่ล่ะ ของแท้ไอ้ของแท้
เสื้อกับส่งตัวนี้แล้วว่าหาเงินได้หลายแล้วก็เลยเก็บไว้ให้ลูกชาย
นี่ล่ะ ได้บ้านได้รถกระย้อนเสือส่งตัวนี้ละ
ผู้ใดสิเอาเสื้อตัวนี้ไปนุ่งเล่าดาโลด
บ่ได้เนาะไอ้เนาะ
โอ้ยบ่ได้แล้วเราแพงขึ้นยังเนี่ย
สุดยอด เงาไอ้เงา
เอา อีหยังมาจังเทื่อนี่บ่มีหมอลำผู้หญิงไม่ให้ฟ้อนเกี้ยวฟ้อนหยังเลยบ่เดี๋ยวนี้
เอาหมอลำผู้ยิ่งอยู่ใส่หมอลำผู้ยิ่ง โอ้ยหมอลำผู้ยิ่งขี่ข้างเลย
แหล่เอ้ยแหล่
เหลืออีกบ่าย
บ่แล้วอีแหล่ดอกมันหยังก็ได้
<laughs> โอ้ยข่อยว่าสิเอาอันม้วนๆมาเอาห้าที่สั่นนี่
นี่แล้ว
เบิ่งการป้อนเกี่ยว
อุ้ยมากกระเดาใช่ไหม
เบิ่งการป้อนเกี่ยวจากผู้เบา อำเภอเราเสือโกก พ่อครับพุทธเสาตำบลขามไง อ้าวฟ้อนเกี่ยวฮอนล่าฮอนล่าฮอนล่าฮอนแหลไปละมาหมด นี่ดันอย่างเดียวไปเฮ้ย ความดันขึ้นมาแล้ว นี่อ้าว มาแล้วผู้ชายดันสู่ อ่อนเอวอ่อนๆท่านี่เขาเอิ้นว่าท่าเลีย แม่ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนี่มุดโอ้ย ไว้ แหน่ แหน่มันก็ไปมาดเนี่ย อ้าวโอ้ยเหม็นมาไอ้ขี้แห่มันบ่ได้หกโคลอน
สุดยอดอยู่บ่อ้าย
เป็นไหนไอ้
กินแป้งยังซ้ำนี่
เออ
กินสิซ้ำไหน
<laughs> บอกแล้วว่าให้อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน
สุดยอดของเราอยู่ ขอบคุณหมอลำผู้หญิงแสนสวย
บัดสวยได้เท่านี้แหละไอ้ เอา ฮ้อนละฮ้อน
เจ้าพี่น้องเจ้า เอ้า หมอลำวัยรุ่นกำลังมาแรง ที่ยืนแสดงคนนี้ก็ไม่ใช่ใคร จำผมไว้เถิดแฟนๆ พี่น้องทั่วไป เพราะคนนี้ไงเด่นชัยที่แฟนนิยม ก้มกราบแฟนๆ ที่เป็นแรงใจ อยู่ใกล้หรือไกลน้อยใหญ่ไม่เคยลืมคุณ จะร้องจะกล่อมแฟนๆ ผู้มีพระคุณ ที่ท่านอุดหนุนการุณเด่นชัยเรื่อยมา มาแล้ว มาแล้ว เด่นชัยมาแล้ว